คุณเคยรู้สึกเจ็บปวดหรือไม่สบายใจ เมื่อได้เห็นความสำเร็จ ความสุข หรือการครอบครองของคนอื่น โดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิดกับเราไหมคะ นั่นคือความอิจฉา ซึ่งเป็นอารมณ์ซับซ้อนที่เกิดจากการเปรียบเทียบ และการรู้สึกว่าเราขาดบางสิ่งที่อีกฝ่ายมี ความอิจฉาที่ทำลายล้างไม่ได้เกิดจากการขาดสิ่งของภายนอก แต่มาจากเสียงกระซิบภายในที่คอยตอกย้ำ ความรู้สึกไม่คู่ควร และความเชื่อแบบทรัพยากรจำกัดของเราเอง เสียงเหล่านี้จะทำให้เราจมอยู่กับความทุกข์ที่เกิดจากการเปรียบเทียบ ทำให้เราไม่สามารถมีความสุขกับความสำเร็จของผู้อื่นได้ และไม่สามารถโฟกัสไปที่เส้นทางของตัวเองได้ คลิปนี้จะพาไปเจาะลึก 8 เสียงในหัวที่เป็นกับดักทางคิด ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คุณเต็มไปด้วยความอิจฉา สอนวิธีระบุเสียงเหล่านี้ และให้กลยุทธ์ที่เป็นรูปธรรมในการท้าทาย และเปลี่ยนเสียงเหล่านั้น เพื่อให้คุณสามารถปลูกฝังความคิดแบบอุดมสมบูรณ์ และค้นพบความสงบภายในที่แท้จริงค่ะ 8 เสียงในหัวที่ทำให้คุณเต็มไปด้วยความอิจฉา เสียงเหล่านี้คืออคติทางคิด ที่บิดเบือนการรับรู้ของเราเกี่ยวกับคุณค่าในตนเอง และความสำเร็จของผู้อื่น เสียงที่ 1 การคิดแบบทรัพยากรจำกัด คำพูดหลัก ถ้าพวกเขาได้รับสิ่งนั้น แปลว่าเราจะไม่ได้ หรือโลกนี้มีความสำเร็จไม่พอสำหรับเราทั้งคู่ ผลกระทบต่อจิตใจคือ เสียงนี้ทำให้เราเชื่อว่า ความสำเร็จและโอกาสเป็นเหมือนเค้กชิ้นเดียว ถ้าคนอื่นได้กินส่วนใหญ่ไปแล้ว เราก็จะไม่มีเหลือให้กิน ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิด ในความเป็นจริง ความสำเร็จของคนอื่นมักจะเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า เราเองก็สามารถทำได้ ความอิจฉาจะรุนแรงขึ้น เพราะเรามองความสำเร็จของคนอื่นเป็นการสูญเสียของตัวเอง โดยไม่ตระหนักว่าความสำเร็จนั้นสามารถสร้างขึ้นมาได้อย่างไม่จำกัด กลยุทธ์การท้าทายคือ การใช้หลักของความอุดมสมบูรณ์ จงฝึกการค้นหาหลักฐาน 3 ข้อในชีวิต หรือโลกที่เราเห็นว่าความสำเร็จของคนอื่นไม่ได้ทำให้เราแย่ลง เช่น เพื่อนร่วมงานที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ทำให้งานของเราหายไป จงเปลี่ยนจากการมองว่าพวกเขาได้ เป็นเราสามารถเรียนรู้จากพวกเขาได้ การมองความสำเร็จของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจหรือต้นแบบ คือการเปลี่ยนสู่ความคิดแบบอุดมสมบูรณ์ เสียงที่ 2 การมองแบบขาวดำในคุณค่า All or nothing self-worth คำพูดหลักคือ พวกเขาประสบความสำเร็จ แปลว่าเราล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ผลกระทบต่อจิตใจคือ เสียงนี้ทำให้เราผูกคุณค่าในตนเองเข้ากับการเปรียบเทียบ ถ้ามีใครบางคนทำได้ดีกว่าในด้านที่เราให้ความสำคัญ เราจะสรุปทันทีว่า เราไม่มีคุณค่า หรือความพยายามของเราไร้ความหมาย ความอิจฉาจะรุนแรงขึ้น เพราะเราไม่สามารถยอมรับพื้นที่สีเทาได้ เราไม่สามารถมีความสุขให้กับผู้อื่นได้ และยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองไปพร้อมๆกันได้ ความทุกข์จึงเกิดขึ้นภายใน เพราะเราใช้ความสำเร็จของคนอื่นมาตัดสินตัวตนของเราทั้งหมด กลยุทธ์การท้าทายคือ การแยกคุณค่าออกจากการมีประสิทธิภาพ จงฝึกการยอมรับว่า คุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลงานหรือตำแหน่ง จงสร้างรายการคุณลักษณะเชิงบวก 3 ข้อ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสำเร็จภายนอก เช่น ความเมตตา ความซื่อสัตย์ ความยืดหยุ่น จงตอกย้ำว่า เรามีคุณค่าในตนเองโดยไม่ต้องพิสูจน์ผ่านการเปรียบเทียบ การให้ความสำคัญกับคุณค่าภายใน ช่วยลดความจำเป็นในการเอาความสำเร็จของผู้อื่นมาวัดตัวเอง การสรุปแบบรู้แจ้ง Mind Reading หรือ Assumption คำพูดหลัก พวกเขาประสบความสำเร็จเพราะโชคหรือเพราะความง่าย หรือพวกเขาไม่ได้ทำงานหนักเหมือนเรา ผลกระทบต่อจิตใจ เสียงนี้ทำให้เราปฏิเสธความพยายามและกระบวนการที่ผู้อื่นต้องใช้เพื่อบรรลุความสำเร็จ การสรุปว่าพวกเขาได้รับสิ่งนั้นมาง่าย ๆ เป็นวิธีที่ปกป้องอัตตาของเรา เพราะถ้าความสำเร็จของพวกเขาเป็นเรื่องง่าย การที่เรายังไม่สำเร็จก็ไม่ใช่ความผิดของเรา ความอิจฉาจะถูกขับเคลื่อนด้วยความไม่ยุติธรรมในจินตนาการ โดยไม่ยอมรับความจริงที่ว่า ความสำเร็จส่วนใหญ่มาพร้อมกับการทำงานหนัก และความพยายามซ้ำๆ กลยุทธ์การท้าทาย การค้นหาความพยายามที่ซ่อนอยู่ เมื่อรู้สึกอิจฉา จงเปลี่ยนจากการสันนิษฐานเป็นการค้นหาความพยายามที่ซ่อนอยู่ จงถามตัวเองว่า อะไรคือความท้าทายที่พวกเขาต้องเอาชนะเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา จงพิจารณาความเจ็บปวด ความเบื่อหน่าย หรือความเสี่ยงที่พวกเขาต้องเผชิญ การยอมรับกระบวนการและความพยายามของผู้อื่น ช่วยเปลี่ยนความอิจฉาเป็นความเคารพ เสียงที่ 6 ความคิดแบบควรจะต้องมีสิ่งนั้นก่อนพวกเขา หรือโลกควรจะต้องยุติธรรมกว่านี้สำหรับเรา ผลกระทบต่อจิตใจ เสียงนี้มาจากความรู้สึกถูกละเลยหรือไม่ยุติธรรม เราสร้างกฎที่เข้มงวดว่า ชีวิตควรจะต้องให้รางวัลกับเราก่อน หรือให้รางวัลกับเรามากกว่าคนอื่น เมื่อความจริงไม่เป็นไปตามกฎนี้ เราจะรู้สึกโกรธและอิจฉา ความอิจฉาจะรุนแรงขึ้น เพราะมันผสมผสานกับความขมขื่นที่เราไม่สามารถยอมรับความจริงที่ว่า ชีวิตไม่ได้ยุติธรรมเสมอไป และทุกคนมีเส้นทางและจังหวะเวลาของตัวเอง กลยุทธ์การท้าทาย การเปลี่ยนจากควรจะต้องเป็นความจริง จงฝึกการเปลี่ยนจากการเรียกร้องความยุติธรรม มาสู่การยอมรับความเป็นจริง จงบอกตัวเองว่า เราอยากให้โลกยุติธรรมกว่านี้ แต่ความจริงคือสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว แล้วเราจะทำอะไรกับมัน การเปลี่ยนโฟกัสไปที่การตอบสนองแทนที่จะคร่ำครวญถึงสิ่งที่ควรจะเป็น ช่วยให้เราสามารถควบคุมพลังงานของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสียงที่ 7 การปฏิเสธกระบวนการหรือ immediacy คำพูดหลัก เราต้องการผลลัพธ์ทันที การรอคอยและการทำงานซ้ำๆมันไม่คุ้มค่า ผลกระทบต่อจิตใจ เสียงนี้ทำให้เราต้องการความสำเร็จแบบทางลัด และปฏิเสธความจริงที่ว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาและความอดทน เมื่อเห็นความสำเร็จของผู้อื่น เราต้องการกระโดดข้ามกระบวนการที่น่าเบื่อหน่ายและยากลำบากไปสู่ผลลัพธ์ทันที ความอิจฉาจะรุนแรงขึ้น เพราะมันทำให้เราเบื่อหน่าย และยอมแพ้ต่อเส้นทางของเราเอง เนื่องจากเราไม่สามารถยอมรับความไม่สบายใจที่มาจากการทำงานหนักในระยะยาวได้ กลยุทธ์การท้าทาย การใช้การให้คุณค่ากับความก้าวหน้า จงฝึกการให้คุณค่ากับความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน จงตอกย้ำว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาจากความก้าวหน้ารายวัน จงสร้างระบบการให้รางวัลตัวเองสำหรับการทำตามกระบวนการ แทนที่จะให้รางวัลเฉพาะเมื่อได้รับผลลัพธ์ การยอมรับว่าการเดินทางนั้นสำคัญพอๆกับจุดหมายปลายทาง ช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันและทำงานหนักต่อไป เสียงที่ 8 การติดป้ายลบถาวรในตนเอง Global Self Labeling คำพูดหลัก พวกเขาเป็นคนที่คู่ควร และเราเป็นคนที่ไม่คู่ควร ผลกระทบต่อจิตใจ เสียงนี้ใช้ความสำเร็จของผู้อื่นเพื่อยืนยันป้ายชื่อลบที่เรามีต่อตัวเอง เราเชื่อว่า ความสามารถของเราเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ และความสำเร็จของคนอื่นเป็นเพียงการตอกย้ำว่า เราเป็นคนที่มีข้อบกพร่องโดยกำเนิด ความอิจฉาจะรุนแรงขึ้นเพราะมันผสมผสานกับความละอาย ที่ทำให้เราเชื่อว่าเราไม่มีทางไล่ตามทัน หรือมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งดีๆ เช่นเดียวกับพวกเขา กลยุทธ์การท้าทาย การเปลี่ยนจากเป็น เป็น กำลังเป็น จงฝึกการเปลี่ยนจากการตัดสินตัวตนถาวรเป็นการเติบโต จงเปลี่ยนจากเราเป็นคนล้มเหลว เป็นเรากำลังอยู่ในกระบวนการเรียนรู้และพัฒนา จงให้ความสนใจกับความพยายามและความยืดหยุ่นที่คุณแสดงออกมา การยอมรับว่าเรากำลังสร้างตัวตนของเราขึ้นใหม่ทุกวัน ช่วยทำลายป้ายชื่อถาวร และปลดล็อกความเชื่อที่ว่า เราก็สามารถคู่ควรได้เช่นกัน สรุป การเปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงผลักดัน การเป็นคนที่เต็มไปด้วยความอิจฉาน้อยลง คือการตัดสินใจเปลี่ยนจากการเป็นผู้พิพากษา มาเป็นผู้เรียนรู้ค่ะ จงตระหนักว่า ความอิจฉาเป็นเพียงสัญญาณที่บอกเราว่า เราต้องการอะไร แต่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่บอกเราว่า เราจะไม่มีวันได้สิ่งนั้นมา ขั้นตอนสุดท้ายและสำคัญที่สุด คือการเริ่มต้นการกระทำด้วยความตั้งใจที่ชัดเจน เมื่อเสียงใดเสียงหนึ่งใน 8 เสียงนี้ดังขึ้น จงใช้เทคนิค compassion over comparison เพื่อลดอำนาจของมัน ตระหนักว่านั่นคือเสียงที่พยายามทำให้คุณรู้สึกแย่ ตั้งชื่อ นี่คือเสียงของการคิดแบบทรัพยากรจำกัด และเปลี่ยนว่า เราขอแสดงความยินดีกับ ชื่อคนนั้น แล้วเราจะใช้พลังงานนี้ไปกับการลงมือทำตามขั้นตอนที่ 1 ของเรา จงจำไว้ว่า ความอุดมสมบูรณ์มีอยู่จริง และคุณค่าของคุณไม่ได้ลดลง เพียงเพราะแสงสว่างของคนอื่นส่องสว่าง ความสำเร็จของคุณกำลังรอคุณอยู่บนเส้นทางที่คุณสร้างขึ้นเอง